สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเช่นเคยนะครับเชฟวิชิตมุกุระที่ห้องอาหารไทยศาลาริมน้ำของแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยวัตถุดิบกันเนี่ยเราพูดถึงผักยอดและใบกันไปเนี่ยนะครับเยอะมากท่านผู้ชมครับแล้วยังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้นำมาเสนอท่านผู้ชมนะครับสัปดาห์นี้เลยเอามาฝากท่านผู้ชมอีกครับสักอีก 5-6 อย่างนะครับแล้วก็จะมาดูกันว่าวิธีใช้ยังไงเก็บรักษาแบบไหนแล้วก็ที่เห็นแบบเรียกว่าเป็นพื้นๆผักบ้านเราเนี่ยครับจะมาอยู่ในรายการแนะนำวัตถุดิบกันสัปดาห์ที่แล้วท่านผู้ชมครับถ้าท่านติดตามชมดูเนี่ยลูกชายผมเนี่ยปรุงอาหารให้ผมได้ชิมกันในช่วงวันพ่อครับแล้วก็สัปดาห์นี้ก็เลยให้เขามาอยู่กับผมในครัวอีกแล้วก็ปรุงอาหารร่วมกันแต่ว่าอาหารที่จะปรุงเนี่ยท่านผู้ชมผมเตรียมเป็นน้ำแกงร้อนๆซึ่งใช้ยอดมะขามเป็นตัวชูโรงนะครับแล้วก็ ทานกับข้าวสวยร้อนๆสุดยอดแน่ติดตามชมกันดูนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมทั้งหมดทั้งมวลของรายการเนี่ยผมมีร้านที่จะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ลองไปชิมกันดูนะครับเป็นร้านข้าวมันไก่เบตงครับไม่ใช่มีแต่ข้าวมันไก่อย่างเดียวนะครับมีอาหารเบตงแท้ๆที่อยู่ในร้านนี้กันด้วยนะครับในช่วงของยอดร้านเด็ดครับไปพักชมกันดูครับ ช่วงยอดร้านเด็ดสนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป
อร่อยต้องลอง ยอดร้านเด็ดวันนี้ขอนำเสนอร้านโกฮิมข้าวมันไก่สูตรเบตง อร่อยแน่นอนบองตง เพราะร้านนี้อยู่ในวงการอาหารมากว่า 50 ปี จึงทำให้ลูกค้าเข้ามาทานกันแบบหัวบันไดไม่แห้ง เปิดต้อนรับความอร่อยอยู่ที่หมู่บ้านเคหะคลองจันทร์กับเมนูที่หลากหลาย อย่างกระเพาะปลาน้ำขาว สูตรตระกูลจาง ที่มีที่นี่เพียงที่เดียว ถึงหน้าตาจะไม่เหมือนกระเพาะปลาทั่วไป แต่รับรองได้ถึงความอร่อย อีกหนึ่งเมนูที่ไม่ควรพลาดกับเขาหยก อาหารระดับภัตตาคารที่มีอยู่ในร้านนี้เช่นกัน จัดหนักกับเป็ดหิมะตัวโตๆจานนี้ เนื้อเป็ดนึ่งจนนุ่ม ยัดไส้ด้วยข้าวเหนียว เห็ดหอม ถั่วลิสง อร่อยจุใจจริงๆ ถ้ามาร้านนี้แล้วไม่สั่งข้าวมันไก่สูตรเบตงก็เหมือนว่ามาไม่ถึง เพราะสูตรเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มที่เสิร์ฟมาให้ 3 รสชาติคือ เต้าเจี้ยว ซีฟู้ด และน้ำจิ้มสูตรผักฮ่องกง เลือกอร่อยได้ตามใจชอบ ถ้ายังไม่หนำใจ ขอแนะนำไก่สับรสเด็ดจานนี้ ที่ให้เนื้อไก่แน่นๆมาแบบไม่มีกัก ราดด้วยน้ำซอสที่ปรุงขึ้นมาเป็นพิเศษ เริ่มจากการนำน้ำมันงา ผสมกับน้ำซุปเข้มข้น ตามด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอม คนให้เข้ากันแล้วราดลงไปบนเนื้อไก่ แค่นี้ไก่สับรสเด็ดก็อร่อยกลมกล่อมถูกใจ ไม่ว่าย่านไหนๆก็ไม่ควรพลาด